สวัสดีครับทุกคนวันนี้โอพาลงสวนมาดูแตงนะครับ แตงร้านที่เราปลูกไปวันนั้นเนาะอายุก็อยู่ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาโตแค่ไหนแล้วเลยครับ โอ้โหนอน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  นอนนอนโตแล้ว ว้าวนะฮะ2 อาทิตย์ผ่านไปนะครับ ลำต้นโต แข็งแรงมาก นะฮะ ตรงนู้นนะฮะเสียอยู่กำลังอะไรนะฉีดยาเต่าทองนะเต่าทองมากวนนะฮะ เยอะเลย ว้าว เดี๋ยวเราก็คอยติดตามผลเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ แขนงเริ่มแตกแล้วนะฮะ เดี๋ยวพอ เขาปีนนะฮะปีนมาถึงตรงตะข่ายเนี่ยเราจะต้องเริ่มมัดแขนงแล้ว มัดแขนงเพื่อให้เขาไต่ขึ้นไปตาม เห็นไหมตามตะข่ายที่เราขึงไว้ ก็ติดตามไว้นะครับเรามาคอยดูว่าน้องๆนะครับเขาจะเติบโตยังไงลูกดกไหม เราเจอกันครับ